พอเหรอแค่นี้
หมดแล้วกะปิ
นะที่สั่งมาจาก
โอ้ตำน้ำพริกไอ้นั่นไปกี่รอบแล้ว
เรามาแอบแม่ ดูว่าตำอะไรน้ำพริกกะปิ แล้วเดี๋ยวจะให้ผัดอะไรนะ
ผักกาดดอง
ยิ้มน่ะ ชิม
อร่อย
กดไลค์ <laughs> อร่อย
อร่อยมาก
นี่เดี๋ยวเรามีผักกาดดอง
ผัดล้างหลายๆน้ำ
ล้างหลายๆน้ำ แต่ว่าของแกอร่อยนะไม่ต้องล้างก็แบบว่า
โอ้มันเปรี้ยวไป
แล้วก็ตักออกมาได้ถ้วยเท่านี้
เอาน้ำล้างโป๊กนิด
เดี๋ยวเราไม่ล้างเราจะไปทำข้าวอะไรนะ
ข้าวคลุก
ข้าวคลุกเดี๋ยวเราไปตักข้าวมาใส่
ข้าวเย็นนั่นไงข้างหลัง
เราก็ได้ข้าวเย็น แล้วก็เอาตำไป เพราะว่าน้ำพริกกะปิมันอยู่ในนี้ใช่ไหมเสียดาย ฝนก็จะมา กะปิก็หมด ครกอะเราไม่ล้างหรอกไว้ล้างทีเดียวตอนอย่างนี้คลุกข้าว หิว ตำให้มันแบบว่าเข้าเนื้อไง หอมๆเดี๋ยวเราจะไปผัด ผักกาดดองล้างเรียบร้อยแล้ว ดาวินชีนี่นะจ๊ะ เราก็จะใช้ไข่ประมาณ6ฟองเนาะ กระทะร้อนแล้วใส่ไปเลย เราก็จะ คนไข่ให้มันแตก ฝนก็ตก เมนูบ้านๆแล้วกันวันนี้ เปิดตู้มาก็จัดไป แม่ทำน้ำพริกกะปิเราก็จะผัดอันนี้กิน ใส่ลงไปเลยผักกาดดอง นี่ตั้งแต่กินขนมจีนนั่นแหละ ใส่แล้วมันจะได้เข้าเนื้อกับผักกาดดองนะจ๊ะ รอไข่มันเดือดๆปุบๆขึ้นมาก่อน เราก็จะปรุงรสชาติลงไป ผงนัวรสดี ซอส น้ำตาลทรายเยอะๆ ใช่ไหม คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไข่6ฟอง เสียดายที่บ้านไม่มีไข่เป็ด สงสัยต้องไปเอาไข่ที่บ้านแม่เพลิน แม่เพลินมีไข่เป็ด เราก็จะคั่วเขาให้แห้งๆลงไป ใส่พริกไทยเข้าไปเยอะๆ มันก็จะได้หอมๆ ควันตลบอบอวนหน้ากล้อง มื้อเย็นวันนี้นะจ๊ะน้ำพริกกะปิกับผัด ผักกาดดองเมนูง่ายๆบ้านๆ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะจ๊ะ ไปช้าไปเร็วอย่าเพิ่งงอนกัน ไปหาทุกบ้านเนาะค่อยๆทยอยไปเนาะ ไปมากก็ไม่ได้ไปน้อยก็ไม่ดี อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆให้มงซ่าด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย